สวัสดีค่ะ พบกับแพทอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ iMobile เจอจับแจกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แพทอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ เอ๊ะใครใช้บ้างนะ ใช่เลยค่ะ คนนี้เลยค่ะใช้ iMobile แน่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนึ่งครับผม
พี่หนึ่งใช้ iMobile ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ iMobile คะ
เพราะว่าเพื่อนแนะนำมาครับผม เพราะว่าบอกว่าใช้ดีแล้วก็กล้องชัดครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ พี่หนึ่งของเราถือว่าเป็นผู้โชคดีกับ iMobile เจอจับแจกค่ะ รับไปเลยนะคะ iMobile iStyle แปดจุดสาม ดี ที วี ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Ultra Pixel หรือว่ากล้องเพิ่มแสงที่สามารถช่วยให้คุณถ่ายรูปสวยแม้แสงน้อยรับไปเลยฟรีๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วแต่คราวหน้าเราจะไปเจอจับแจกกันที่ไหน รอลุ้นกันให้ดีๆค่ะ